In a cup. Go.
โอ้ยเก่งแต่ว่า
In a cup. Go.
เอ้ยเก่งแต่ว่า
In a cup. In a cup. In a cup.
เฮียนเหมือนพี่น้องมี ลูกหน่อย
In a da. Gaga.
เฮ็ดไหม กันนะ
In a ga. Gaga.
กำลังดื้อเลยหัวนี่เขียวเบิด ปีน สวัสดีจ้าทุกๆท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะเมื่อนี้ทักทายกันอยู่โรงเรียนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าวันนี้เปิดเทอมวันแรกเนาะแล้วก็ เอฟ ซี อาจจะสงสัยว่าเอ้า มาโรงเรียนแล้วได้ไปเฮ็ดงานบ่ไปจ้ะพี่น้อง เลยมาโรงเรียนสามมื้ออ่าหยุดสองมื้อไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะพี่น้องแล้วก็วันนี้หลังจากเลิกโรงเรียนเสร็จสาวแหล่ก็สิพาพี่น้องไปเก็บหมากไม้ให้เก่าจ้ะพี่น้อง แล้วก็ในปีนี้นะจ๊ะพี่น้อง โอ้มือสาวแหล่พุ่นนะ ก็จะได้มีการเรียนอ่าคณิตศาสตร์แล้วก็ภาษาอังกฤษนำเนาะพี่น้อง ในคาบนี้ก็เรียนภาษาอังกฤษ คือทุกเทื่อทุกเทื่อสาวแหล่ก็จะเรียนตั้งแต่ภาษา norsk กับอ่าสังคมศึกษาวันนี้ครูเขาก็เลยเปลี่ยนให้เนาะเพราะว่าใกล้จะจบแล้ว ครูก็เลยเอาภาษา เอ่ออังกฤษแล้วก็วิชาคณิตมาเสริมให้นำจ้ะพี่น้องมือพุ่นนะคาบเมื่อกี้เรียนภาษาอังกฤษเนาะจ้ะพี่น้องแล้วคาบนี้ เรียนภาษา norsk ต่อไปก็จะเป็นพวกอ่าคณิตศาสตร์จ้ะพี่น้อง
Den som dere mange, nei, ikke mange, men som noen gikk på i fjor, Jean de Dieu
แล้วก็ อา หนึ่ง อาสอง สาวแหลผ่านไปแล้วจ้ะแล้วก็มาเริ่มเรียน
og
เบ หนึ่ง
Abir gikk på gruppe tre i fjor.
ต่อด้วยเบสองจ้ะตอนนี้สาวแหลกก็เลิกจากโรงเรียนแล้วจ้ะพี่น้องแล้วก็ พาทุกท่านมาป่าเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องอ่าสาวแหลกก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี หลายท่านเด้อจ้ะที่ ทักมาบอกสาวแหลกว่าเห็ดเพิงหวานออกแล้วให้ไปเก็บแน่ว่าสั่นเดี๋ยวสาวแหลกคันเห็นเด้อจ้ะพี่น้องคันเห็นสาวแหลกสิพาพี่น้องเก็บเนาะแต่ว่าตอนนี้มาเก็บหมากบลูเบอร์รี่กันจ้ะพี่น้องเมื่อนี้หลังเลิกเรียนสาวแหลกก็เลยเฝ้ามาป่าจ้ะพี่น้อง เอ้นะคะสวัสดีค่ะหรือยังลูก
In a car.
อืม อีหล่ะมามาซอยแม่หาเห็ดกับเก็บหมากไม้บ่ จ้าตัว
Da.
อืม
Men ikke blomblid.
<laughs> บ่แม่นบลูเบอร์รี่ <laughs> น้าบอกว่า น้าบอกว่าเก็บอย่างอื่นได้อยู่แต่ว่าบ่แม่นบลูเบอร์รี่ว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวแม่พาหาเห็ดนำเนาะลูกเนาะ
Gul sopp.
เออกูนซอบโอ้เห็ดมันปูเหลืองอืมแซ่บบ่มื้อนั้นแม่แกงให้กิน ตอบตัวบ่เป็นพยักหน้า
จ้า
แซ่บจ้า
เซตา
<laughs> โอ้พี่น้องสาวแหล่เห็นและจ้ะ เห็ดเผิงหวาน โอ้เท่าแล้วแม่พี่น้องโอ้เสียดายแท้เขาเท่าแล้วโอ้เสียดายเสียดาย ว้าพุ่นน่ะพี่น้องหมากบลูเบอร์รี่ ใบเขาก็เริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วจ้ะเพราะว่าเขาใกล้สีไหว้จะเบิดตา หมากบลูเบอร์รี่แล้วเนาะ สาวแหล่บ่ได้ถ่ายเบิ่งนะจ้ะตอนเก็บเนาะเพราะว่า สาวแหล่ฟ้าวจ้ะเลิกจากโรงเรียนมากกับฟ้าวมาเก็บหมากใหม่เลยมันสิบ่ครบตามออเดอร์เขาเจ้าเนาะ แล้วก็ต่อไปก็สิเป็นหมาก ลิงงอนลิงแดงจ้ะ เขากำลังสุก เดี๋ยวสาวแหล่ขออนุญาตฟ้าวเก็บกันเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่า สาวแหล่มีเวลาเก็บแค่สองชั่วโมงหลังจากนั้นก็สิได้ไปรับน้องอันเนียสอยู่ปะนะฮะเก็บหมากบลูเบอร์รี่เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องสองชั่วโมงได้สองถังเนาะเพราะว่าเขาเริ่มจะว่ายเบิดแล้วเดี๋ยวสาวแหล่แวะไปเบิ่งเห็ดกันจ้ะ เพราะว่าใช้เวลาเก็บสองชั่วโมงพอต้องกลับไปรับลูกจ้ะพี่น้องบ่ายสามเลยเนาะ
Mamma
อืมดอกงามจ้ะพี่น้อง มันปูเหลืองมันปูเหลือง พี่จ้ะพี่น้องทางหนึ่ง เขาแห้งข้าวโพดพี่น้องเห็ดก็เลยบ่หลาย ฝนบ่ตกใส่ สาวแหล่กลับมาฮอดบ้านแล้ว ก็ได้เฮ็ดแนวอยากแนวกินกินข้าวอาบน้ำแล้วจ้ะพี่น้องแล้วก็ได้มาทำความสะอาดหมากบลูเบอร์รี่เนาะเพราะว่าเอ่อ เก็บได้รวมทั้งสิ้นน่ะคือ สามถังเนาะเพราะว่าสาวแหล่เว้าผิดจ้ะพี่น้องสาวแหล่เก็บได้สามถังแล้วก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสาวแหล่หันกล้องให้เบิ่ง เนี่ยพี่น้องทำความสะอาดเสร็จแล้วจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้องล็อตสุดท้าย สามทางนี่ล็อตสุดท้ายแล้วก็สาวแหล่ก็สิเซาเก็บหมากบลูเบอร์รี่แล้ว แต่ว่าออเดอร์ยังยังเหลืออีกแปดถังอยู่แต่ว่าสาวแหล่ เอ่อเลือกบ่ไหวเนาะพี่น้องเพราะว่าเขา เริ่ม สุกคักหลายแล้วเวลาเขาเก็บจังเสียเขาก็จะแตกแตกแล้วก็จะมีหน่วย อ่าเสียเครื่องนึงจังเสียหลังจากนั้นเขาก็ต้องมาเลือกอีกใช้เวลาเป็นเพิ่มเป็นอีก ทางหนึ่งต่อ หกถึงเจ็ดชั่วโมงเนาะ สาวแหล่ก็เลย ให้พ่อน้องเอลินาโทรไปบอกลูกค้าให้ และอีกอย่างหนึ่งรสชาติเขามันสิบ่คือหมากบลูเบอร์รี่ที่เขาเพิ่งจะสุกใหม่เนาะจ้ะพี่น้องรสชาติเขาก็สิบ่คือกันสาวแหล่ก็ ย่านเสียลูกค้าจังซี่นะก็เลยอธิบายเขาเจ้าฟัง พี่น้อง เลือกเสร็จแล้ว หน่วยใหญ่อยู่เด้จ้ะ แต่ว่าที่จริงนะรสชาติของเขาที่เขาสุกง่อมแล้วเนี่ยมันก็แซ่บคือกันนะแต่ว่าบางคน ลูกค้าบางท่านเพิ่นก็บ่มักจังซี่นะสาวแหล่ก็เลย อ่าโทรไปบอกและอธิบายเพิ่นฟัง แต่ว่าเจ้านี่นะเจ้าเดียวนะจ๊ะเพิ่นว่าบ่เป็นหยังถึงจะง่อมแล้วก็เก็บไม้เพิ่นว่าซั่น สาวแหล่ก็เลยเก็บไม้เพิ่นทำความสะอาดเพิ่นก็สิมาเอาจักหน่อยจ้ะ แล้ว ต่อไปสาวแหล่ก็สิพาพี่น้อง เข้าป่าคือเก่าจ้ะพี่น้อง <laughs> จนกว่าหิมะจะตกเนาะเข้าป่าหาเก็บหมาก ราสเบอร์รี่เนาะหรือว่าเอ่อเอิ้นอีกชื่อหนึ่งคือหมาก ลิงแดงลิงงอนเนาะ ถ้าภาษาโน้ตก็จะเรียกว่าจิกกะไบเนาะภาษาอังกฤษก็สิเอิ้นว่าราสเบอร์รี่ภาษาไทยก็ หมาก ลิงแดงลิงงอน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะสาวแหล่สิ เอาอ่าออกไปไว้ข้างนอกนอกจากออกไปไว้ข้างนอก ถ้าลูกค้าเพิ่นมาหาก่อนนะจ๊ะพี่น้องพูดนะ ส่วนสีเฮ็ดแล้ว ส่วนสีทำความสะอาดเสร็จคือทำความสะอาดนี่สองมื้อเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าสาวแหล่บ่ได้มีเวลา เฮ็ดเบิดมื้อเนาะเลิกจากโรงเรียนแล้วก็เลิกจากเฮ็ดงานสาวแหล่ค่อยได้มานั่งทำความสะอาดจ้ะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า